ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะพี่น้องเอ้ามื้อนี้มาตาม
เฮ็ดให้มันเนาะ
มาดามกันฝันดีกันบ่พี่น้องนะพี่ครับผม
แต่ว่าให้มันเนี่ยข่อยมันอยู่คันอ้อยก็ยังบ่มันเฮ็ดดำว่ามันนี่ข่อยมันอยู่แต่ว่าอ้อยก็ยังบ่อ่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คือมาเงียบๆ
เอ้า มาเงียบๆลอยมาจังซี่ล่ะ
ลอยลอยลอยมาข้างหลังเนาะ
เอาได้ละฝันอยู่
โอ้บ่ได้ฝัน
ได้บ่ว่างั้นได้อยู่บ่โอ้ย
บ่ได้แล้วเนาะเขาไปซื้อ ไปนัดตัวใดน้อเนาะของน้องญาญ่า
แม่นอยู่พู้นไปนักสองเก้าสองแปดพู้น
ครับผม
สองห้าหมื่นเดียวจ้าจ้า
จ้าน้ำเพิ่นเนี่ยมาดามมาดามทั้งคน
อืม
ว้าย
โอ้ มันอยากเข้าคาบรอๆวะ
อาจารย์อาจารย์อย่าเข้าอาจารย์อย่าเข้ากล้อง
ครับผม เอาเป็นไดงวดงวดงวดมื้อหนึ่งได้หลายปานใด
พี่สมเปิดจังไหนมาเปิด
ได้หมื่นเดียว
ได้หมื่นเดียว
ให้น้องนี่
เลข
ค่าเลข
เลขตัวใดเลขตัวใด
ค่าเลขก็พอสองห้าห้าสองนั่นดิ
โอ้สองห้าสองที่ว่าฝัน
ใส่เตานั่นใส่เตานั่นอย่าเฮ็ด
อันลืมบอกเจ้าหมู่นั่นแม่น
บ่เฮ็ดบ่
เออเตาใส่เตานั่นเขาหมอให้ออกก่อน
ที่ว่าฝันว่าได้ขี่รถหมู่แม่นบ่หมู่
ค่ะค่ะค่ะ
ครับผม
ขี่มาหมู่อายุห้าสิบสอง
โอ
ก็เลยซื้ออายุหมู่
้ยเนาะ
ขอทับพี่เนี่ย
ก็ว่าแต่ทะเบียนรถ
จ้าก็เลย
สองแปดอิหยังน่ะ
หนูก็ไปนำแต่ทะเบียนรถเพิ่นแปดแปดกับอันสองเก้าสองแปดนั่นแหม
ครับ
บัดนี้หนูเลยถามอายุอั่นหมู่ว่าอายุเท่าใดห้าสิบสองซั้นก็เลยไปนำห้าสอง
โอ้
ก็เลยโทรมาซื้อนำอาจารย์ว่ามันมันอั้นก็เลย
ครับผม
แมวเป่า
ก็เลยได้หมื่นเดียว
ได้หมื่นหนึ่ง
ว่าซั้นแม่นได้สองหมื่นอยู่
เลขเลขที่บ่มักกันบ่ซื้อกัน
บ่มักเดะห้าสองก็บ่มักเดะพู้นมักสองแปดแปดสองสองเก้าแปดแปด
บ่มักห้าสอง มักสองโอ้ เออ แม่นอยู่มาดาม
นำนำหลายเดะซุมนั้น
เห็นมาดามได้หยิบลอตเตอรี่ไว้อยู่เนาะสองแปดแปดสอง
จ้ะ แต่ว่าห้าสองนี่บ่มักเดะอายุหมู่ซื้อซื่อซื่อ
เอาเอางวดนี้หยิบไปตัวใด
งวดนี้ติมักห้าสาม
ห้าสาม
ซื้อแล้วลอตเตอรี่ซื้ออันอันอันนำอาจารย์อิหยังเกาะอันในเว็บนั่นแหม
ครับผมโอ้
ซื้อเลขในเว็บเลขเว็บเพิ่นไว้จ้ะ
ในเพจ ครับผม
ซื้อตัวนี้ล่ะ
ห้าสาม
ห้าสามสาม
ห้าสามสามห้า
จำ
จ้ะ
ครับผม
หัวข้างฝานเทไป
ได้ตัวเดียวเท่านี้
เอาข่อยลืมนี่เลยละ
ได้ตัวเดียว พู้นล่ะใกล้ใกล้มื้อพู้นล่ะจั่งสิมา
บัดนี้ ครับผม
เอามื้อนี้มันหยังวันพระเนาะ
ครับวันพระ
มื้อแลงต้องไปฝันก่อน
บ่ <laughs> รอ
โอ๊ยจักเป็นหยังเดะเดี๋ยวนี้
ยาละตก
รอมื้อ
นาทีค่ะ
รอมื้อแลงไปฝันอีกติ
จ้ะมื้อแลงไปฝันก่อน
<laughs>
ยายเดี๋ยวเอาเงินมาใช้หนี้เพิ่นก่อนมื้อนั้นติดหนี้เพิ่นไว้ซาวบาทเดี๋ยวเดี๋ยวมา
หือ โอ้
จ้ะ
โอ้ ลืมแล้วเดะนี่
เอ้ายังจำได้อยู่
บ่
คือบ่มากินต้มปลานำกันมื้อนั้น
โอ้ ว่าสิมาอยู่ย้านกลับดึก้
อื อ
หั้นนะ
ได้ปลากระสอบหนึ่งพู้นเด้อ
บ่ โอ้ ปลาอิหยังอะ
ปลานิลน่ะมีแต่ตัวบักส่ำพี้ อั่นพ่อเพชรกับอั่นพ่อใจดีเพิ่นตึก
บ่โอ้ย โอ้
จ้ะ
สร้างเถอะ
ที่แรก
<laughs> บ่กินเพราะว่าขับรถ
อืม
ก็เลยซื้อแต่โค้กแต่หยังให้เพิ่น
ครับผม
กับปลาล่ะได้กระสอบหนึ่งก็ก็แบ่งให้เพิ่น
สร้างเถอะ
แบ่ง แบ่งให้กันไปกิน
ไปพวกยายเจ๊แดง
ครับผม
พวกอิหยังบ่าวเฒ่าอิหยังนั่นล่ะเจ้าบ่มาก็บ่ได้กินตั่ว
ตอน ตอนขี่ผ่านมาก็ว่าสิแวะ ก็บ่ต้องแวะดอกว่าซั้น
บ่
บ่ต้องแม่มันจะมีปัญหา
เพราะว่า ก็เลยมีปัญหาหยังน้อบาดนี้เนาะ
ว้า <laughs> <laughs> บ่แวะเว้ย
ก็นี่ก็เห็นประตูเปิดอยู่แม่นบ่
จ้ะ
ประตูเปิดก็เลยบ่แวะ
นั่นล่ะ
เอ้า มาก็ล่วงมาไปหาคลิปกันต่อ
อ๋อ จ้ะ ๆว่าอยู่หมู่เจ้ายากหั้นนะ
เพราะคลิปก็บ่ได้หลายเนาะก็หาได้สองสามคลิปกัน
จ้ะแม่นอยู่เข้าใจอยู่จ้ะ
หนึ่ง
นั่นล่ะ
เอาไว้เป็นมื้อหน้าเนาะ
ไว้เป็นมื้อหน้า อือ
มื้อหน้า
มื้อหน้า มื้อหน้า <laughs> ได้กินอยู่
สิมีโอกาสได้กินนำกันอยู่ดอก <chuckles>
ได้กินอยู่ บ่ทันเบิดดอก
ครับผม
แต่ว่า อั่น ซื้อ อั่น ผะแยงมาแล้ว พ่อใจดีบอกไปซื้อผะแยงมาก็เลยซื้อผะแยงมา
ฮะ พะแยงมาเฮ็ดแบบใด
เพราะว่าสิ้นเดือนสิพากันล่องกุ้งกับปลาซิว
โอ้ โอ้ กุ้งหลายอยู่แม่นบ่
หลายกับปลาซิว เพิ่นเห็นปลาซิวหลายเพิ่นบอกข้อยไปซื้อผะแยงมา
เอ้า บัดนี้ปลาตัวใหญ่คือบ่อยาก คือบ่อยากปลาซิว <chuckles>
สิเอาเบิดเทิงปลาซิวเทิงปลาเทิง อั่น อินั่น เทิงใหญ่เทิงน้อยหั้นล่ะพ่อใจดีเพิ่นเลยบอก
บ่
อั่น ไปซื้อผะแยงมากับพ่อเพชรก็เลยไปซื้อมาแล้ว
โอ้ซื้อซื้อมาแล้วแม่นบ่นี่
ซื้อมาแล้ว
โอ้ มื้อใดน้อบัดนี้โอกาส
เพิ่นว่าสิ้นเดือนว่าซั้นเดะ
โอ้ สิ้นเดือน
ก่อนสิบิน
โอ้ มาดามสิบินไปพู้น
จ้ะ บินไปเดือนเมษา
อืม
<laughs> บินไปเนเธอร์แลนด์
สิได้ ไปโดนปานใดบัดนี้
สามเดือน
สามเดือน
จ้ะ
สามเดือนกลับมา กลับมาพัก
กลับมา กลับมาพักจักสี่เดือนก็ไปอีก
สาม สามเดือนก็ไปอีก
จ้ะ สี่เดือนก็ไปอีก
ไปสามเดือนมาสามเดือน
จ้ะ
โอ้ ไป ๆ มา ๆ อยู่จั่งซี้เนาะ
ไปๆมา ๆ <laughs> ไปเที่ยว
ครับผม
ไปอยู่นำลูก
ว่า
จ้ะ <laughs>
เออ ครับผม เอ้า มื้อนี้ งวดนี้ในใจมาดามมัก ห้าสามสามห้า
ได้
เนาะ
จ้ะ ซื้อ ซื้อไว้ตัวนี้ก่อน เพราะว่ามันบ่ทันฝัน
ครับผม
ได้ตัวนี้ล่ะ พู้นล่ะ
ก็
ไปฝันซะก่อน บ่ทันละฝันอยู่
มักแม่นบ่ เลขมักรึเลข เลขคำนวณได้เลขคำนวณหรือมาจากไส
บ่ก็บ่มักเดะหั้งซื้อซื่อซื่อ
เลขมี
อั่น กว่าสิซื้อห้าสามนี่ฝันเห็นน้องปู่ น้องน้องปู่อยู่นี่แหม
โอ้โอ้ ครับผม
อั่น มื้อเลขออกได้สองสามหมื่นบ่ก็เลยฝัน ฝันเห็นน้องเพิ่น เพิ่นอายุห้าสิบสาม
โอ้ เพิ่นอายุห้าสิบสาม
ก็เลยสิซื้ออายุน้องอาจารย์ น้องปู่เรานี่
อืม เลขที่ไปที่มา ห้าสาม นี่ สามห้า
จ้ะห้าสามก็เลยสิซื้อ
นี่เนาะ
นั่นล่ะก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วกับ
ก็เลยสิซื้อห้าสาม
นำอั่น
ทานแล้วก็เนาะ
นำอาจารย์ต้นไว้แล้วอั่น
ให้แล้วก็คน
อิหยังเกาะเลขอิหยังเพิ่นเกาะในเว็บนั่นแหม
ใส่ยังเบิดแล้วล่ะ
ในเว็บครับผม
อืม
โอ้
นั่นล่ะ
ครับผม
ก็ซื้อตัวนี้ตัวเดียวแต่ว่าบ่ทันละฝัน
ขัวนั่นก่อน
บ่ทันได้ฝัน
มีขัวปูขัวลาบ
จ้ะ
เอ้า ซื้อมาแล้วยังบ่ได้ฝันบ่นี่ รึเราก็ซื้อมื้อนี้
มันก็ซื้อมื้อนี้
เราก็ซื้อมื้อนี้โอ้
จ้ะ
แสดงว่ามื้อแลงนี่ฝันตั่วซั้น
สิไปฝันมื้อแลง
วัน วันศีลพอดีเนาะ
<laughs> มื้อแลงวันพระแม่นบ่
เอ๊ย วันพระน้อยพระใหญ่นี่มื้อนี้
พระใหญ่เดะเนาะแม่
พระใหญ่บ่
ใหญ่พระใหญ่ค่ะพระใหญ่
เนาะยาย
สาขาบูชา
บ่โอ้วันวันวันพระใหญ่
เออวันวิสาแหมมื้อนี้ จ้ะ
พระใหญ่วันวิสาขบูชา
โอ้แสดงว่า อ่า ทำการเสียงจักรกลเสียงดังบ่ได้แต่ที่แถวบ้าน
อิหยังเกาะ
คาร่ำเดะ แถวบ้านบ่ได้เดะ เสียงเครื่องรถไถรถหยังก็บ่ได้
อ้าวบ่ บ่ เอ้า
ครับผม เขาเจ้าคาร่ำ
ติ อยู่บ้านบ่
ทำงานปึ้งปึ้งปังก็บ่ได้
บ่ได้กะลำ บ่
ครับผม
อันนี้มาผู้เดียวบ่นี่
ครับผม มาผู้เดียว บินเดี่ยว เพราะว่า ก่อสิมาผู้เดียวหั้น เพราะว่าไปนำหมู่เขาเจ้า วิวมันบ่ค่อยขึ้นแหม
บ่ ติ
เอฟ ซี ก็บ่ค่อยกดไลก์กดแชร์ให้ครับผม
แม่นบ่ หนูกดให้ตลอดเด้อ
บ่โอ้ กดให้อยู่บ่
กดไลก์กดแชร์ตลอดนั่นล่ะ
โอ้ขอบคุณขอบคุณครับผม
อืม
เพราะว่าช่วงนี้
เบิ่ง เบิ่งให้ตลอดคือผู้ว่าหวังดี
เออกดให้ตลอด พ่อเพชรนี่
ครับผม
ผู้ว่าหวังดีก็มีพ่อเพชรพ่อพ่อ
พ่อเพชรคือกัน กดตลอด
เก้าแปด
ครับผมโอ๊ยขอบ
เดี๋ยวก็สิคุยกับเจ้า
พ่อเพชรกดตลอดกดไลก์กดแชร์ตลอด
ขอบคุณขอบคุณหลายครับผม อ้าว แม่นหยังคุยกันเด้อ เปิดอกคุยกันบ่ <laughs> อย่าเปิดอกคุยกันตั่วเนาะ <laughs> เปิดอกคุยกัน ผมเปิดได้อยู่แต่ว่า <chuckles>
ใส่ใส่ผงชูรสใส่ไปพุ่นนั่นใส่นั่น
อ้าวขอบบุญขอบคุณ มาดามหลายๆครับผมครับผม
จ้าขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปฝันกันเด้อ <chuckles>
ผม ครับ อ่ะแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ซึ่ง อ่ะมาดามกันนะครับ แม่ครัวของผู้สี่ศูนย์กันนะครับ มาดามกับซึ่งกะได้มาทางพี่น้องที่ครับผม ของงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เด้อพี่น้อง อ่านะครับผม อ่ะมาดามนะครับผม มาดาม อ่า อ่ะคนดวงเฮงนะครับพี่น้อง อ่ะคนดวงเฮงกัน ก็ได้ว่าแต่พี่น้องที่ครับผมงวดนี้งวดที่แล้วได้ ถูกหลักหมื่นพี่น้องที่ครับผมหาสองเลขที่เพิ่นบ่มักดอกงวดนี้เพิ่นก็ยังบ่มักอีกครับพี่น้อง เพิ่นบ่มักให้ อ่ะบนล่างคือเก่าพี่น้องที่ครับผม อ่ะอาจจะเป็นบนล่างกันนะครับ ได้มาแล้วครับพี่น้องได้มาแล้วนะครับผมแนวทางกันนะครับเด้อ อ่ะบนล่างกัน ได้มาตัวเดียวแข็งๆพี่น้องที่ครับผม อ่ะสามห้า ห้าสามนี่ครับพี่น้องที่ ซึ่งมาดามเพิ่นก็ได้จัดไว้แล้วพี่น้อง จัดลอตเตอรี่ไว้แล้วกันนะครับเนาะ อ่ะซึ่งงวดที่แล้ว เขาเพิ่นได้ห้าสอง ห้าสองตรงๆพี่น้องที่ครับผมงวดนี้เพิ่นก็ได้มาแล้วสามห้าไปกลับคือห้าสามสามห้าห้าสามเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะนี่ครับผม เลขมาดามนะครับผม มาดามคนดวงเฮงนะครับผม ฉะนั้นแล้ว เอฟ ซี ก็ เอาไปพิจารณากันเด้อพี่น้องเด้อพิจารณากันนะชอบบ่นะครับผมถ้าชอบก็เอานะครับพี่น้อง ซึ่งเป็นแนวทางกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะซึ่งงวดที่แล้ว ได้ เต็มเต็มเด้อพี่น้อง ห้าสอง มาดามได้ห้าสอง งวดนี้ สามห้าห้าสามครับผม สามห้าห้าสามเด้อพี่น้องมาดามกันนะครับ เอาฉะนั้น เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ อ่ะไปเคาะพิจารณาชอบบ่ ถ้าชอบค่อยเอาเด้อพี่น้องเด้อชอบค่อยเอานะครับ เป็นแนวทางกันนะครับ เป็นแนวทางกันเพราะว่ามาดามก็ได้ จัดไว้งวดนี้ กะเลขที่สวยงามพี่น้องเลขที่สวยงามสามห้าห้าสามเด้อพี่น้องเด้องามอยู่พี่น้องงามอยู่ นะครับผมโอ้ยร่มกันมื้อนี้อาจลมแห้งนะพี่น้องเนาะ เอาสุดท้ายท้ายคลิปนี้ขอ เอฟ ซี จงมีแต่ความสุขนะความเจริญแล้วก็คิดการงานสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับผม ขอให้เราๆรวยๆสู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ